ลูกยอ รักษากรดไหลย้อนได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงลูกยอกันนะครับ หลายๆคนที่เคยพบมาก็จะมี โรคประจำตัวหลายๆอย่างนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกรดไหลย้อนนะครับ หลายคนก็เป็นกันเยอะนะครับ ลูกยอนั้นก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่สามารถ รักษากรดไหลย้อนได้นะครับ สำหรับกรดไหลย้อนเป็นโรคในระบบทางเดินอาหารหนึ่งที่พบได้บ่อยนะครับ โดยเฉพาะคนสูงวัยและวัยทำงานที่มีความเครียดเป็นเหตุ การที่น้ำย่อยซึ่งประกอบด้วยกรดเกลือในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไประคายต่อหลอดอาหารนะครับ แล้วก็บริเวณลำคอทำให้มีอาการแสบลิ้นปี่ คล้ายเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังนะครับ โรคนี้เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของการทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อหูรูด ที่อยู่ตรงส่วนล่างของหลอดอาหารนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อหูรูดนี้จะคลายตัวเมื่อมีอาหารไหลผ่านลงไปในกระเพาะอาหาร เมื่ออาหารผ่านลงกระเพาะอาหารจนหมดแล้ว หูรูดนี้จะหดรัดเพื่อปิดกั้นไม่ให้กรดที่อยู่ในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหารนะครับ ผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนั้น กล้ามเนื้อหูรูดตรงส่วนล่างของหลอดอาหารนี้จะหย่อนสมรรถภาพนะครับทำให้มีน้ำย้อนไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหารมากกว่าปกติ โดยคนปกติไหลย้อนได้ 1-4 ครั้ง แต่ไม่ทำให้เกิดอาการแต่อย่างใดนะครับ สำหรับสาเหตุนั้นยังไม่แน่ชัดนะครับ แต่เชื่อว่าจากการเกิดจากความเสื่อมตามอายุ และมีความสัมพันธ์กับความอ้วน ภาวะตั้งครรภ์ โรคเบาหวาน และโรคไส้เลื่อนกระบังลม โดยปัจจัยเสริมนั้นมาจากการที่มีแรงดันภายในกระเพาะอาหารและลำไส้ เช่น รัดเข็มขัดแน่นเกินไป มีแก๊สมาจากอาหารที่ไม่ย่อยนะครับ หรือว่าอาหารที่ก่อให้เกิดแก๊สหรือการหลั่งของกรดมากขึ้น เช่นน้ำอัดลม กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง แอลกอฮอล์ บุหรี่ กินน้ำผลไม้เปรี้ยว หรืออาหารรสเผ็ดจัด รวมถึงอาหารย่อยยากๆด้วยนะครับ เช่นอาหารทอด อาหารมัน และยาบางชนิดนะครับ ซึ่งจะทำให้กระเพาะอาหารเคลื่อนที่ช้าลง โอกาสเกิดกรดไหลย้อนก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ รวมทั้งการนอนราบ การรับประทานอาหารที่อิ่มเกินไป ควรเอนตัวหลังจากรับประทานอาหารไปแล้วสัก 2 ชั่วโมงนะครับ และความเครียดก็มีผลเช่นกันนะครับ การดูแลตัวเองเบื้องต้นควรลดละปัจจัยส่งเสริมทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ เพื่อลดการกำเริบของโรคนะครับ ลูกยอรักษากรดไหลย้อนอย่างไรนะครับ ลูกยอนั้นเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ มีรสเผ็ดร้อน ช่วยบำรุงเลือดลมนะครับ ปรับสมดุลฮอร์โมนช่วยประจำเดือนมาดีขึ้น และลดอาการวัยทองได้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีไฟโตเอสโตรเจนธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกันต้านมะเร็งด้วยนะครับ สำหรับประโยชน์ในการบรรเทากรดไหลย้อน ข้อมูลพบว่า ลูกยอช่วยเพิ่มการบีบตัวของหลอดอาหารทำให้หูรูดหลอดอาหารแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้อาหารเคลื่อนจากกระเพาะไปสู่ลำไส้เล็กได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ป้องกันหลอดอาหารอักเสบจากกรดไหลย้อน ช่วยย่อยอาหารขับลมทำให้อาหารไม่ตกค้างนะครับ ไม่เกิดลมในกระเพาะอาหาร ลดการเกิดแรงดันที่ทำให้กรดไหลย้อนเร่งการสมานแผลของกระเพาะอาหาร ลดการอักเสบของกระเพาะอาหารเฉียบพลันจากแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ได้มีงานวิจัยสนับสนุนแนวคิดดังกล่าวนะครับ อาทิการศึกษาวิจัยในหนู พบว่ายอ ซึ่งมีสารสำคัญคือสโคโปเลตินนะครับ เป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนั้นสามารถลดการอักเสบของหลอดอาหารจากการไหลย้อนของกรดได้ดีพอๆกับยามาตรฐานที่ใช้ในการรักษากรดไหลย้อนด้วยนะครับ นั่นคือ รานิติดีนนะครับ และแลนโซพราโซลนะครับ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านการหลั่งของกรด ต้านการเกิดแผล ทำให้การบีบตัวของระบบทางเดินอาหารดีขึ้นด้วยนะครับ มีผลต่อระบบประสาทที่เกี่ยวข้องโดยตรง ลดการหลั่งกรดได้ดีเทียบเท่ากับยา รานิติดีนนะครับ และแลนโซพราโซลนะครับ สำหรับขนาดรับประทานน้ำลูกยอนะครับ น้ำลูกยอนั้นก็ 1-2 ช้อนโต๊ะก่อนอาหาร 15-30 นาทีเช้ากลางวันเย็นนะครับ ลูกยอแคปซูลก็ 1-2 แคปซูล ก่อนอาหาร 15-30 นาทีเช้ากลางวันเย็นนะครับ ข้อห้ามนะครับ ห้ามใช้กับผู้ป่วยโรคหัวใจ และผู้ป่วยโรคไตนะครับ หรือผู้ที่ต้องคุมระดับโพแทสเซียมหญิงตั้งครรภ์นะครับ สำหรับสมุนไพรที่แนะนำให้เข้าร่วมกันได้คือขมิ้นชันนะครับ เนื่องจากว่าขมิ้นชันนั้นมีสรรพคุณในการรักษาการท้องอืดและช่วยขับน้ำดีเพื่อย่อยไขมันนะครับทำให้อาหารไม่ตกค้างในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กนานเกินไปนะครับ ทั้งยังช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีอีกด้วยนะครับ สามารถรับประทานร่วมกันได้ในคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับ สำหรับใครที่จะทำสูตรน้ำลูกยอทำทานเองนะครับ ก็คือมีส่วนประกอบดังนี้นะครับ ลูกยอสุก 3 กิโลกรัมนะครับ น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม น้ำสะอาด 5 ลิตรนะครับ วิธีทำก็ล้างผลยอให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ ควรใช้โหลแก้วจะดีกว่านะครับ เติมน้ำตาลทรายแดงและน้ำสะอาดนะครับ อาจใช้น้ำต้มสุกทิ้งให้เย็นก่อนก็ได้นะครับ ปิดภาชนะเก็บไว้สัก 6 เดือนจึงสามารถนำมาใช้ได้นะครับ สำหรับวิธีการใช้นั้นน้ำยอหมัก 500 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำต้มสุก 500 มิลลิลิตรนะครับ เติมน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ดื่มครั้งละ 75 มิลลิลิตรนะครับ หรือถ้วยชานะครับ ครับรู้จัก สรรพคุณของลูกยอไปแล้ว เราก็จะมาทำความรู้จักยอบ้านกันนะครับ หรือว่า Noni นะครับ ยอนั้นเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ ทรงพุ่มแน่นทึบ แตกกิ่งก้านจำนวนมากนะครับ ติดดอกออกผลทั้งตลอดปีเลยนะครับ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดแก่เป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดเลยนะครับ เนื่องจากมีเมล็ดจำนวนมากนะครับ ข้อดีของพันไม้ก็คือใช้เป็นอาหารและสมุนไพรรักษาโรคนะครับ สำหรับการเก็บลูกยอนะครับ ควรเก็บเมื่อผลแก่นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ และการเก็บผลเพื่อเอาเมล็ดมาเพาะขยายพันธุ์นั้นควรเก็บเมื่อผลเปลี่ยนจากสีเหลืองมาเป็นสีขาวนะครับ สำหรับข้อระวังนะครับก็คือน้ำลูกยอนั้นมีธาตุโพแทสเซียมสูงมากนะครับ เช่นเดียวกับน้ำมะเขือเทศ ผู้ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังจึงไม่ควรรับประทานนะครับ เพราะอาจเกิดอันตรายได้นะครับ สำหรับลูกยอนั้นได้มีการวิจัยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ จนรู้ถึงคุณประโยชน์อันน่าอัศจรรย์ของน้ำลูกยอนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ทางการแพทย์ มากเลยนะครับ นั่นก็คือ 1 นั้นสร้างเสริมปฏิกิริยาชีวเคมีในเซลล์ให้ดีขึ้นนะครับ ก็คือฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมโทรมไปนะครับ 2 ช่วยสังเคราะห์สารโปรตีนในร่างกาย ทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายนั้นดีขึ้นนะครับ 3. มีสารต้านอนุมูลอิสระก็คือชะลอความเสื่อมของร่างกายและก็ต่อต้านมะเร็งนะครับ 4. ลดระดับน้ำตาลในคนไข้เบาหวานด้วยนะครับ 5. ลดความดันโลหิตสูงนะครับ 6. ต่อต้านเซลล์มะเร็งและเสริมภูมิต้านทานโรคโดยการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวเพื่อต่อต้านเซลล์มะเร็งและเชื้อโรคต่างๆนะครับ 7. ลดและบรรเทาอาการอักเสบของเซลล์นะครับ แล้วก็ยังช่วยลดและบรรเทาโรคภูมิแพ้ด้วยครับ 8. มีวิตามินแร่ธาตุอะมิโนแอซิดช่วยเสริมอาหารและเพิ่มพลังงานให้ร่างกายด้วยนะครับ 9. ระงับความเจ็บปวดและบรรเทาอาหารปวดซ้ำนะครับ 10 ช่วยสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับ 11 นั้นป้องกันและลดอาการของโรคภูมิแพ้นะครับ ลูกยอไทยนั้นจากการวิจัยของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่าลูกยอสามารถช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานและป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะครับ โดยในลูกยอจะมีสารกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ซึ่งทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคในร่างกายและสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตและเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้รักษามะเร็งนะครับอันนี้ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์แก้ปวดกระตุ้นเอนไซม์ในลำไส้เล็กให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สมุนไพรทุกชนิดนั้นมีทั้งคุณและโทษนะครับ ก่อนจะนำมาใช้ควรศึกษาให้รอบคอบก่อนนะครับ หรือปรึกษาผู้รู้หรือก็ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ